ไสยศาสตร์มีจริงนะครับ รุ่นนี้
ขยับแล้วขยับแล้วเห็นป่ะน่าน่า
เออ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 
น่า เนี่ยเนี่ย
ไสยศาสตร์มีจริงครับ รุ่นนี้ครับ
เนี่ยพอพอเหรียญอันนั้นมันจะหล่นลงไปข้างล่างเห็นป่ะน่ะ
เออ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 
นั่นน่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
น่ะได้มาแล้วกล่องมันไปนู่นเลยเห็นป่ะ
เออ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 อะไรวะ
อ่า กล่องกล่องที่อยู่ข้างหน้ามันไปนู่นแล้ว
ไม่เห็นมีคนเลย
อ่าแล้วอันนี้ก็หมุนแล้วเห็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นกล่องป่ะเห็น
เฮ้ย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 
เห็นกล่องป่ะ
ไสยศาสตร์มีจริงเนี่ย
อ่า น่ะ เนี่ยเนี่ยดูกล่องเขียวเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
เออเออ ดูกล่องเขียวนี่นี่อันนี้มันก็ไปรวมแล้วเห็นป่ะเนี่ย
เออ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 หลวงพ่อบอกไม่ชอบกล่องแดงจะเอากล่องเขียวอ่ะ
ก็หลวงตาว่าเอ๊ะทำไมของมันวางเรียงอยู่ดีๆทำไมมันไปอย่างนี้
ยังไม่เย็นเลยหลวงตา